หนึ่งนาทีกับกปถ.
ช่วงวันหยุดยาวนี้ควรตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย รถที่มีศูนย์ล้อไม่ปกติ มักพบปัญหาขณะขับขี่ และขณะเหยียบเบรก จะเกิดอาการปัดไปข้างใดข้างหนึ่ง รัศมีวงเลี้ยวทั้งสองด้านไม่เท่ากัน ขณะรถวิ่งรอยล้อหลังไม่วิ่งทับรอยล้อหน้า ขณะเข้าโค้งจะเสียการทรงตัวมากกว่าปกติ และขณะขับขี่ทางตรง เกิดอาการเบนไปข้างใดข้างหนึ่ง จนต้องฝืนพวงมาลัยตลอด หากพบอาการดังกล่าวแม้เพียงข้อเดียว ควรนำรถเข้าตรวจสภาพศูนย์ล้อทันที ศูนย์ล้อที่ไม่ได้มาตรฐานนั้น มีส่วนลดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ และเป็นสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งมักถูกมองข้าม เนื่องจากว่าผู้ขับขี่เองไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยสายตา ต้องผ่านการตรวจจากอุปกรณ์เฉพาะเท่านั้น ซึ่งทางที่ปลอดภัยควรจะตรวจทุก หก เดือน หรือภายหลังการซ่อมช่วงล่างทุกครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของยาง และเป็นการเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม